สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nutchanat Saengwong นะคะ รหัสนักศึกษา 63040428243 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม หัวข้อหลักๆเลยก็คือมี 5 หัวข้อนะคะ จะเป็น 1. เป็นแหล่งปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตมนุษย์ ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ ที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตดังนี้ 1.1 นะคะ อาหารการดำรงชีวิตของมนุษย์ ต้องกินอาหารซึ่งมีแร่ธาตุและพลังงานต่างๆ จากพืชและสัตว์ อาศัยน้ำที่หมุนเวียนอยู่ในธรรมชาติ ในการดื่มและใช้ อาศัยดินเป็นแหล่งผลิตอาหารทั้งที่เป็นพืชและสัตว์ มนุษย์บางกลุ่มนะคะ อาจจะกินอาหารเฉพาะพืชหรือเฉพาะสัตว์ กินทั้งอาหารสดและอาหารที่ทำให้สุกแล้ว การแสวงหาอาหารของมนุษย์ได้มีการพัฒนามาโดยลำดับ เริ่มต้น การแสวงหาอาหารจากแหล่งธรรมชาตินะคะ การนำอาหารมาเก็บสะสมไว้ จะเป็นเก็บสะสมไว้ที่บ้านนะคะ จนถึงการรู้จักเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ และการผลิตอาหารจากทรัพยากรธรรมชาติได้เองนะคะ 1.2 นะคะ จะเป็นที่อยู่อาศัย เดิมทีมนุษย์อาศัยอยู่ตามแหล่งธรรมชาติ ต้องอาศัยหลับ นอนพักผ่อนเลี้ยงดูสมาชิกครอบครัวตามร่มไม้ หุบเขาหรือถ้ำ ดัดแปลงธรรมชาติเพื่อป้องกันภัยที่เป็นปรากฏทางการธรรมชาตินะคะ เช่น ฝนตก น้ำท่วม แดดร้อน เป็นต้นนะคะ ตลอดจนการสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อป้องกันภัยจากธรรมชาติสัตว์อื่น ๆ รวมทั้งการป้องกันภัยจากมนุษย์ด้วยกันเอง การเลือกที่อยู่อาศัยก็มักเลือกตามแหล่งที่สามารถอาหารและน้ำได้สะดวกปลอดภัย ดังนั้นนะคะ การเลือกทำเลที่อยู่อาศัยมันเป็นความตั้งใจและการกระทำที่ต้องมีความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและทรัพยากร ธรรมชาติค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 1.3 นะคะ ก็จะเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ เครื่องนุ่งห่มในสมัยแรกนะคะ นั้นเป็นการนำใบไม้ เยื่อไม้และหนังสัตว์ที่หาได้มาห่อหุ้มร่างกายเพื่อให้ความอบอุ่น หรืออาจนำมาประดับร่างกายเพื่อแสดงความสามารถในการแสวงหาทรัพยากรธรรมชาตินะคะ จากนั้นก็จะมีการผลิตเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจากวัสดุที่ได้มาในถิ่นที่อยู่อาศัยสำหรับสมาชิกในครอบครัว ต่อมาเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมของมนุษย์ทำให้เกิดการผลิตเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเพื่อการค้านะคะ 1.4 นะคะจะเป็นยารักษาโรคนะคะ การสังเกตสิ่งแวดล้อมมนุษย์เริ่มต้นใช้พืช แล้วก็สมุนไพรในการรักษานะคะ จะเป็นโดยเอามาทั้งต้นแล้วก็กิ่งก้านเปลือกแก่นดอกอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นหรือ กินหรือทาครั้งละมากๆต่อมานะคะนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสมเช่นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะเป็นสกัดเอาตัวยาแท้ๆจากส่วนต่างๆ ของต้นไม้และทำให้ตัวทำละลายระเหยไป เหลือแต่ตัวยาไว้ทำเป็นผงหรือเป็นผลึกใช้แต่น้อยๆนะคะ นอกจากการสกัดตัวยาจากสมุนไพรมนุษย์ ยังใช้วิธีการสังเคราะห์ ยาเลียนแบบตัวยาใช้สมุนไพรโดยใช้วัตถุดิบจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อ 2 นะคะก็จะเป็นสิ่งกำหนดการตั้งถิ่นฐานและชุมชนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะและสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยที่ เอื้อต่อการ ตั้งถิ่นฐานและชุมชนของมนุษย์ เพราะมนุษย์ต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นนะคะเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตในบริเวณพื้นที่อุดมสมบูรณ์เช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบเป็นรอบๆทะเลสาบที่ราบชายฝั่งทะเลจึงมักเป็นแหล่งชุมชนโบราณที่ปรากฏหลักฐานอยู่จนปัจจุบันนะคะเช่นอียิปต์กรีกโรมันจีนอินเดียและ ได้กลายเป็นบริเวณที่มีประชากรหนาแน่นของโลกค่ะ ข้อ 3 นะคะก็จะเป็นตัวกำหนดลักษณะอาชีพนะคะมนุษย์ในแต่ละท้องถิ่นนะคะจะประกอบอาชีพแตกต่างกันไปตามสภาพของพื้นที่และลักษณะของทรัพยากรธรรมชาติเช่นบริเวณที่ราบลุ่มมักจะมีอาชีพทำเกษตรกรรมบริเวณชายฝั่งทะเลหรือเกาะต่างๆก็จะทำการประมงนะคะบริเวณที่เป็นแหล่งแร่ก็จะทำเหมือนเป็นแร่เป็นอาชีพหลักนอกจากนี้สภาพของพื้นที่และลักษณะของทรัพยากรธรรมชาติยังมีผลต่อการผลิตทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพและแตกต่างกันอีกด้วยนะคะ ข้อ 4 นะคะก็จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของวัฒนธรรมรูปแบบวัฒนธรรมของมนุษย์นะคะแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะของการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นเช่นการแต่งกาย แล้วก็ การเชื่อและคำนิยมต่างๆนะคะล้วนถูกกำหนดให้มีรูปแบบที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นทั้งสิ้นนอกจากสภาพแวดล้อมยังมีอิทธิพลต่อลักษณะนิสัยใจคอของมนุษย์อีกด้วยนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้อ 5 นั่นเองนะคะก็จะเป็นกิจกรรมทางด้านการเมืองนะคะหน่วยการเมืองที่ตั้งกระจัดกระจายอยู่ในส่วนต่างๆของโลกจะรวมตัวเป็นหน่วยเดียวกันได้จะต้องมีสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์คล้ายคลึงกันมากที่สุดนะคะส่วนการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะคะจะเป็นมิตรหรือศัตรูกันหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความกดดันทางด้านทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะคะและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นว่า ถ้าเกิดความไม่สมดุลของทรัพยากรธรรมชาติกับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นหรือพรมแดนธรรมชาติที่เป็นร่องน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอหรือเกิดความแตกต่างในลัทธิความเชื่อทางศาสนาตัวอย่างเช่นการที่กองทัพญี่ปุ่นนะคะเขายึดครองเกาะไต้หวันและ แมนจูของจีนนะคะในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2เป็นเพราะญี่ปุ่นนะคะเกิดปัญหาเรื่องอาหารไม่เพียงพอสำหรับเลี้ยงประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และดินแดนของจีนนะคะทั้งสองแห่งก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผลที่ญี่ปุ่นต้องการหรือกรณีความแตกต่างในเรื่องลัทธิศาสนาจนเป็นเหตุทำให้อินเดียและปากีสถานต้องแยกหน่วยการเมืองออกจากกันและเป็นศัตรูต่อกันจนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ